มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง โดยนายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยดอกเตอร์สุทัศน์ เตชะวิบูลย์ รองประธานกรรมการ นางสิริกุล โอภาสวงศ์ กรรมการและเลขาธิการ ในคณะกรรมการมูลนิธิ ร่วมในพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เยาวชนที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในระดับชั้นประถมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปด สถาบัน จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย ทุน ทุนละ สองพัน บาท จำนวนเงินทั้งสิ้น สามล้านบาท เพื่อสนับสนุนให้เยาวชนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม ตามที่มุ่งหวัง เติบโตพร้อมมีวิชาความรู้ สร้างอนาคตของตนเองและครอบครัว เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ อีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งปีนี้เนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า มูลนิธิได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการมอบทุน โดยประสานกับคุณครูของแต่ละสถาบันเป็นผู้แทนเยาวชน และนัดหมายเข้ารับมอบ ประสานกับคุณครูของแต่ละสถาบัน เป็นผู้แทนเยาวชนเข้ารับมอบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเป็นการป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า ณ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาไชย กรุงเทพมหานคร ตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยสิบ ปีที่ผ่านมา มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ได้ขยายขอบข่ายโครงการต่างๆ อย่างกว้างขวาง ไม่เพียงแต่บำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนาเท่านั้น แต่ยังคงได้พัฒนาคุณภาพชีวิตอีกในหลายๆทาง รวมถึงการพัฒนาด้านการศึกษา เป็นองค์กรสาธารณกุศลที่ช่วยเหลือประชาชนแบบครบวงจร